เขาบอกว่าจุฬาติดแกรมเราไปดูกันว่า1 week เนี้ยเราอะติดแกรมจริงหรือเปล่า ไปดูกัน ถึงโดยสวัสดิภาพนะคะคุณแม่ ประเด็นคือแม่ไม่ให้ขึ้นแก๊ปแต่ว่าก็ขึ้นมาเพราะว่าไม่ทันแล้ว กราบขออภัย ขอบคุณค่ะ ว้าวอันนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน
พีคครับว่าจัน คือมันเขียนเป็นพีคแต่ว่ามันอยู่ภายใต้พีค
ใส่ดีๆอะลูก
หนึ่งตัก
ปัง โอ้โหมันไม่เห็น189อร่อย
เยอะมากเลย
คอนเทนต์บ้าง ช่องล้างหมดแล้ว 101 บาท ฝั่งเนนู่น117 บาท น้ำฟรี เมื่อกี้เนเน่บอกว่าเนเน่อิ่ม แต่เนเน่เป็นคนมาชวนมากิน
ไม่อิ่ม
ก็กลับมาถึงห้องแล้วจบไปสำหรับวันแรก เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันว่าวันนี้ใช้ไปกี่บาท มีเพื่อนคิดเลขเพื่อนมา ก็เริ่มจากเดินทางเนาะ Grab 37 บาท ข้าวเที่ยง 39 ก็ไป Enjoy Eating กับเนเน่มา 189 หาร 2 ค่าข้าวเย็นหลงหรูเว้ย 101 บาท ซึ่งวันนี้เบ็ดเสร็จแล้วใช้ไปทั้งหมด 271.5 บาท เกือบ 300เลย oh my god โอเค ฉะนั้นเนื่องจากวันนี้เราใช้แบบ สุรุ่ยสุร่ายแล้วงั้นพรุ่งนี้เราจะมาคุมงบกัน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่า ก็เดี๋ยวจะคุม อันไหนที่จำเป็นก็จะใช้ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็จะพยายาม แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็จะพยายาม โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้บาย New Day กับรถป๊อป เรามาทำ mission อันนี้ซื้อของมากมายก่ายกองแล้วก็เลยมาพัก ซื้อ เอาน้ำตาลเข้าเลือด ก็คือโยกุรุโตะ เดี๋ยวพูดชื่อ
เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ไม่เป็นไรพูดไปก่อนเผื่อเขามา
ไม่เป็นไร
ไปถามว่ารถ69 บาทของน้ำมันเป็นอะไร
สตรอเบอรี่ 79
งบหนึ่งแบงค์แจม
แล้วเราก็มากินหลงลือกันอีกแล้ว นอยอ่ะ แล้วเราจะกินเหมือนเดิม หนึ่ง ผักกาด หนึ่ง สันคอค่ะ มีคุยกับพี่เขาหน่อย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ตอบ
สตรอเบอรี่มรกตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
That's alright because I love the way I love
ทุกคนแบ่งให้มึงคนละครึ่ง
Insert
เดี๋ยวกูอิ่มแล้ว
ทุกคนสั่งเหมือนกัน
อิ่มแล้วเหรอพูดเองนะ
หนึ่งอัน
ยัง
หนึ่งอัน
มนสั่งสี่
หนึ่งอัน ไม่เกี่ยวเอาไป ลืมสรุปของเมื่อวานเมื่อวานกินข้าวเที่ยง50 บาทโยกุรุโตะ69ข้าวเย็น90แล้วก็ขนมหวาน89แล้วก็ขากลับจากสยามมาคณะ ตกค่าแก๊ปคนละ20 บาท ไม่รู้ได้กี่บาทสวัสดีน้องแมว ได้กี่บาทน้องแมว New Day ไปขึ้นป๊อปกัน 40 บาท แล้วก็เดินทางมาถึงมื้อสุดท้ายไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่จะกินสำหรับวันนี้ก็คือยำมาม่าอันนี้ราคา70 บาทเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ใช้เงินไปกี่บาทมาดูกันคือคิดเลขเพื่อนเหมือนเดิม เมื่อเช้ากินข้าวไป40 บาท กินอะไรอีก ไม่กินแล้ว มื้อสุดท้ายเพราะฉะนั้นวันนี้สิริรวมอยู่ที่110 บาทเลิศ โอเคฉะนั้น ถ้าใครคิดว่า อยู่จุฬาแล้วติดแกลมสิ่งที่ทำให้เราติดแกลมคือการเรามีเพื่อนเยอะๆ <laughs> จะเห็นว่า2 วันที่ผ่านมาคือไปกินข้าวกับเพื่อนทั้งหมด ใช้เงินเยอะทั้งหมดแต่ก็ เพื่อนก็ไม่ได้พาติดแกลมเสมอมาดูอีก2 วันสุดท้ายว่าเราใช้เงินกี่บาทโอเคขอเตรียมกินข้าวเจอกันพรุ่งนี้
ไม่ได้รีบ เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคจบไปแล้วกับวันที่4เรามาสรุปยอดกันอยู่คือคิดเลขหน่อย ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ เริ่มจากเมื่อเช้าเรียน8 โมงก็เลยทำให้เราต้องนั่งแกร็บไป เพราะงั้นขอประทานอภัยคุณแม่29 บาท ข้าวเที่ยง50 บาท ข้าวเย็นเมื่อกี้110 บาท มะม่วงเสาวรส50 บาท รวมเป็น239 บาทสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้เราต้องกินน้อยๆแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรากินมื้อเดียวฉะนั้น มื้อเดียวจริงไหมก็เดี๋ยวไปดูกัน วันสุดท้าย go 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 โอ้ปวดหลัง
นวดแผนไทยเฮียกูร้องอย่าง
อ่ะสรุปของวันนี้ก่อนวันนี้วันสุดท้ายนะคะของสัปดาห์เริ่มจากเมื่อเช้าตื่นสายอีกแล้วเพราะงั้นเราก็เลย เรียกพี่แก๊ปอีกแล้ว29 บาทนะคะแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงที่ตลาด50 บาทแล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ต45 บาททีนี้ขากลับแวะงานเทนะคะก็ได้ขนมตาลมา15 บาทเอ่ยไม่ใช่ ได้มา35 บาทแล้วก็สุดท้ายคือ เรียกว่าอะไรอะเปาจี่เหรอ35 บาทไม่ได้ถ่าย insert ให้คนดูนะคะ โอ้ <laughs> เพราะวันนี้สิ้นสุดอยู่ที่194 บาทนั่นเอง โอเคก็ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ งั้นเรามาสรุปรวมกันดีกว่าว่า1 week เนี้ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เราใช้ไปทั้งหมดกี่บาทเริ่มจากวันแรกใช้ไป 271.5 วันที่2เราไม่ได้คิดเนาะเราก็เลยไม่ได้คิดรวมนะคะ แต่ก็น่าจะ 200-300 อยู่ดีแล้วก็วันที่3วันพุธ110 บาทเมื่อวานใช้ไป239แล้ววันนี้ใช้ไป194 บาทเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1,131.5 บาท 1 วีคอันนี้คือ1 วีคนะคะทุกคน ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการ afford ของแต่ละคนด้วยเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเรานะคะทำงานด้วยนะคะเป็นติวเตอร์สอนพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นเงินที่เราเอามาใช้กินทุกวันนี้เนี่ยไม่รวมค่าหอเนาะ เป็นเงินที่เราหาได้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะก็คือไม่ได้ขอเงินจากที่บ้านแล้ว ที่บ้านเนี่ยจะ support แค่ในเรื่องของค่าเดินทางถ้าเกิดแบบกลับบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นค่าหอประมาณนี้นะคะส่วนค่ากินค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยเราจะกินเองหมดเลย ถ้าคิดเฉลี่ยนะคิดเฉลี่ยเยอะอยู่ดีนะคะตกวันละประมาณ300โดยที่เรากินแค่2มื้อจะเห็นว่าเรากินของหวานทุกวันเลยนะคะปี4มันเครียดอะเนาะ จริงๆร้านอาหารถูกๆอะก็มีนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราไปกับเพื่อนด้วยเนาะเราเพื่อนเยอะใดๆแล้วก็แบบพอมันเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกินแล้วสังสรรค์ถ้าเกิดว่ากินคนเดียวก็จะแบบเหมือนวันพุธอะทุกคนเรากินไปแค่แบบ100 กว่าบาทเอง ก็ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะอันนี้ก็เอาไว้เป็นเหมือนอ้างอิงนะคะทุกคนราคาบรรทัดทองอะเอาอะไรมาก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจ ที่จะเข้ามาใช้ชีวิต ใน รั้วจุฬาหรือว่าแถวๆนี้นะคะก็ลองคิดดูนะคะ ซึ่งน้องๆอาจจะไม่ได้ชีวิตติดแกลมแบบพี่ก็ได้พี่ติดแกลมไหมพี่ว่าพี่ไม่ได้ติดแกลมแต่พี่ติดกินนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรดีก็ค่อยมาลุ้นกันแล้วกันเนาะชีวิตปีสี่แบบคอนเทนต์เยอะนิดนึงนะคะ <laughs> ขอจบคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย